ศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือที่แฟนๆลูกหนังเรียกติดปากกันว่าฟุตบอลยูโรถูกจัดขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ที่ประเทศฝรั่งเศสโดยมีต้นกำเนิดมาจากแนวคิดของอองรี เดอโลเนชายชาวฝรั่งเศสที่ตอนนั้นเป็นสมาชิกบอร์ดบริหารของฟีฟ่าเขาได้เสนอแนวคิดจัดการแข่งขันฟุตบอลที่จะเป็นการชิงชัยกันเฉพาะชาติในยุโรปมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด แต่ในตอนนั้นแนวคิดของเขายังไม่มีใครเห็นดีเห็นงามด้วยก่อนที่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ สหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูเอฟ่าจะถือกำเนิดขึ้นโดยมีอองรี เดอโลเนมารับบทบาทสำคัญในตำแหน่งเลขาธิการสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปแต่หลังจากนั้นไม่นานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า อองรี เดอโลเนได้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหันด้วยโรคประจำตัว ในเวลาต่อมาแนวคิดที่จะจัดการแข่งขันฟุตบอลสำหรับชาวยุโรปได้ถูกสานต่อให้เป็นจริงโดยปีแอร์ เดโลเนลูกชายของเขาที่ก้าวขึ้นมารับบทเลขาธิการสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปต่อจากพ่อของตัวเองที่เสียชีวิตลงไปจนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เป็นปีที่ฟุตบอลรายการนี้ถือกำเนิดขึ้นครั้งแรกอย่างเป็นทางการ เพื่อเป็นการให้เกียรติและย้อนรำลึกถึงผู้เป็นพ่อบุคคลที่ริเริ่มแนวคิดจัดการแข่งขันฟุตบอลรายการดังกล่าว ปีแอร์ เดโลเนได้ออกแบบถ้วยรางวัลหรือโทรฟี่แชมป์สำหรับรายการนี้ขึ้นมาพร้อมกับตั้งชื่อว่าเดโลเนซึ่งเป็นนามเดียวกับพ่อของตัวเองที่เป็นเจ้าของไอเดียจัดการแข่งขัน ในยุคบุกเบิกฟุตบอลรายการดังกล่าวใช้ชื่อการแข่งขันอย่างเป็นทางการว่า European Nations Cup ก่อนที่จะมีการปรับเปลี่ยนชื่อใหม่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด เป็นศึก European Football Championship โดยชาติที่ได้ครองบัลลังก์แชมป์ยุโรปเป็นทีมแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ได้แก่สหภาพโซเวียตและนักเตะที่ได้ชูถ้วยแชมป์ในตอนนั้นก็คืออิกอร์เนโตกัปตันทีมของพวกเขาซึ่งนับเป็นแข้งคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้ชูถ้วยฉลองแชมป์รายการนี้ จากนั้นการแข่งขันฟุตบอลรายการนี้ก็ถูกจัดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องในทุกๆ สี่ ปี ซึ่งฝ่ายจัดการแข่งขันกำหนดไว้ว่าในแต่ละครั้งชาติที่ได้แชมป์จะได้ถือครองโทฟี่เป็นเวลา สี่ ปี ก่อนที่จะต้องส่งคืนเพื่อมอบให้กับชาติที่คว้าแชมป์ในสมัยถัดไป การแข่งขันฟุตบอลยูโรในช่วง สี่ ครั้งแรกมีจำนวนชาติที่เข้าร่วมชิงชัยในรอบสุดท้ายเพียงแค่ สี่ ทีมเท่านั้น ก่อนจะเริ่มมีการขยับเพิ่มจำนวนชาติเข้าร่วมการแข่งขันมากขึ้นเรื่อยๆในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ซึ่งถือเป็นการจัดแข่งขันครั้งที่ ห้า ของฟุตบอลรายการนี้ก็เริ่มมีชาติที่เข้าร่วมในรอบสุดท้ายเพิ่มขึ้นเป็นจำนวน แปด ทีม ก่อนที่ถัดมาในการแข่งขันครั้งที่ สิบ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก จะมีการเพิ่มจำนวนชาติแข่งขันในรอบสุดท้ายเพิ่มมาเป็นจำนวน สิบหก ทีม จนกระทั่งล่าสุดเมื่อปี สองพันสิบหก จะมีการปรับเพิ่มจำนวนทีมแข่งขันอีกครั้งให้มีทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ ชาติในรอบสุดท้าย แรกเริ่มเดิมทีโทฟี่สำหรับแชมป์รายการนี้ใบในมีขนาดใหญ่เท่ากับที่เราเห็นในปัจจุบัน เพราะเจ้าโทฟี่นามว่าเดโลเนถูกออกแบบให้มีความสูงเพียง สี่สิบสอง เซนติเมตร น้ำหนัก หก กิโลกรัม ถูกหลอมขึ้นมาจากเงินแท้ ให้รูปทรงเหมือนแจกัน มีหูจับขนาบข้างทั้งสองฝั่ง มีตัวตั้งฐานเป็นทรงสี่เหลี่ยม โทรฟี่ดังกล่าวถูกใช้เป็นสัญลักษณ์แทนความสำเร็จเรื่อยมา จนกระทั่งยูฟ่าได้ตัดสินใจปรับขนาดของโทรฟี่นี้ใหม่ให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น แต่จะยึดรูปทรงจากของเดิมเป็นหลักเพื่อคงรูปโฉมในอดีตของถ้วยเอาไว้ให้เหมือนเดิม โทรฟี่เดโลเนใบใหม่นี้ยังคงหลอมด้วยโลหะเงินแท้ มีความสูงเพิ่มขึ้นจากเดิมเป็น หกสิบ เซนติเมตร และหนัก แปด กิโลกรัม รวมถึงปรับขนาดฐานของถ้วยให้มีรัศมีวงกลมที่ใหญ่กว่าเดิม เพื่อรองรับน้ำหนักที่มากขึ้น และตัดในส่วนของฐานตั้งสี่เหลี่ยมจากของเดิมทิ้งไปโดยชาติที่ได้แชมป์จะถูกสลักชื่อไว้ด้านหลังของโทรฟี่เป็นภาษาอังกฤษ จากเดิมที่เป็นภาษาฝรั่งเศส ซึ่งโทรฟี่ใบใหม่นี้ถูกนำมาใช้ในศึกฟุตบอลยูโร สองพันแปด และชาติที่ได้ประเดิมเปิดซิงก็คือทีมชาติสเปน ที่มีอิเก้กาซิยาสผู้รักษาประตูจอมเก๋าที่ได้ชูถ้วยฉลองแชมป์เป็นคนแรกในฐานะกัปตันทีมแถมยังเป็นการชูถ้วยแชมป์ใบใหม่นี้ถึง สอง สมัยติดต่อกันอีกด้วย เพราะในศึกยูโร สองพันสิบสอง ทีมชาติสเปนสามารถป้องกันแชมป์ยุโรปของตัวเองเอาไว้ได้ จากนั้นในปี สองพันสิบหก จะเปลี่ยนมือมาเป็นคริสเตียโนโรนัลโดที่ได้ชูถ้วยฉลองแชมป์ในฐานะกัปตันทีมชาติโปรตุเกส ขณะเดียวกันชาติที่ได้ชื่อว่าเป็นทีมสุดท้ายที่ได้สัมผัสกับถ้วยฟุตบอลยูโรใบดั้งเดิม ก็คือทีมชาติกรีซ เมื่อครั้งที่พวกเขาผงาดคว้าแชมป์ไปครองได้แบบเหลือเชื่อเมื่อปี สองพันสี่ ราวกับการเขียนตำนานเทพนิยายกรีกที่ยังคงมีผู้คนเอ่ยขานกันมาจนถึงปัจจุบัน สิ่งที่น่ายกย่องก็คือแนวคิดของทางยูฟ่าที่แม้จะมีการสร้างถ้วยใบใหม่ขึ้นมาแทนของเดิม แต่พวกเขาก็ยังคงไว้ซึ่งกลิ่นอายยุคบุกเบิก โดยรูปทรงที่ยึดจากต้นฉบับแท้ๆ รวมถึงชื่อของสัญลักษณ์ความสำเร็จใบนี้ที่ยังคงใช้อองรีเดโลเนโทรฟี่เหมือนเดิม เพื่อให้เกียรติบุคคลสำคัญของการแข่งขันฟุตบอลยูโร เพราะหากไม่มีชายผู้นี้เราอาจจะไม่ได้เห็นอีกหนึ่งรายการฟุตบอลที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดของโลกลูกหนังก็เป็นได้ หากแฟนๆลูกหนังทุกท่านชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้ หรือกดกระดิ่งเพื่อรอติดตามคลิปเรื่องราวดีๆในโลกลูกหนังแบบนี้กับพวกเรา เพลย์เมกเกอร์ สร้างเรื่องปั้นเกม